สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อี พี นี้พาท่านผู้ชม มาดูวิธีการ ปลูกมะพร้าวบอนไซการทำมะพร้าวบอนไซ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะออกมารูปแบบไหนบ้าง นะครับโอเคนะครับ จะตามมาดูกันเลยครับ สวัสดีครับวันนี้ครับวันนี้อาจจะมืดๆสักหน่อย เย็นแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพา ท่านผู้ชมนะครับมาดูการ ปลูกนี่ครับ นะครับอันนี้สวยๆใช่ไหมครับกว่าจะสวยมาก็เราต้องเริ่มจากตรงนี้ก่อน เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีการปลูกในแบบของผมนะครับ หลายๆท่านก็เป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับผมก็เป็นลูกศิษย์มาก่อนครับนี่ครับกระถางเรา แล้วแต่ไซส์นะครับก็เอาให้มันพอเหมาะพอดีนะครับ เราก็ลองก้นหลุมหาลองก้นด้วย นี่สักหน่อยมะพร้าวสับเล็กนะครับ ดินเขาจะได้ไม่ไหลออก นะครับโอเคครับ ส่วนดินปลูกเนี่ยเราก็ใช้เป็น ดินถุงเรานี่แหละครับแล้วก็ผสมกับพวก ผสมใส่กับ มะพร้าวสับเล็กนะครับ กับมะพร้าวสับเล็กแล้วก็ดินถุง หลังจากนั้นก็จะมี นี่นะ ใบก้ามปูหมักละเอียดนะครับดินใบก้ามปู ใส่พอดีพอดีก็กะให้มันพอดีนะครับ ให้มันพอดี คนอันนี้ขัด เรียบร้อยนะครับ ก็เอาดินใส่ นี่ก็จะเลี้ยงดินมันมีแบบเลี้ยงดินเลี้ยงน้ำนะครับ ใน อี พี ก่อนๆผมก็ทำให้ดู อันนี้ เรียกว่าเป็น บอนไซมะพร้าวนะครับ ทำง่ายๆครับตอนนี้ รากเขายังไม่ใช่รากจริงเราก็ต้องเอาให้ท่วมเลยนะครับ ให้ดินท่วมรากเลย เอาไปก่อน แต่ละท่านก็มีมีเทคนิคแตกต่างกันไปครับ อันนี้ก็เป็นแบบของผมเนาะผมก็ยังเป็นถือว่ายังไม่ยังไม่ชำนาญครับถือว่ายังเป็นมือใหม่อยู่ มันจะมีหลายรูปทรงนะครับ ใน อี พี ก่อนๆผมก็เอาให้ดูแล้วว่ามันมี ที่ผมเลี้ยงไว้อยู่นะมันมีแบบไหนบ้างเนาะก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับ มีหลายรูปแบบหลายรูปทรง ก็ ต่างกันปลูกง่ายๆครับแค่นี้แหละครับเสร็จแล้ว แล้วก็คอยกรีดต้องกรีดนะครับถ้าเขาเป็นเยื่อหุ้มขึ้นมาเราต้องกรีด นี่ครับเสร็จแล้วครับอันนี้แหละครับเรียบร้อยแล้วครับหนึ่งกระถาง ง่ายครับ ต่อไป ที่สองก็ลองก้นหลุมเหมือนเดิมครับ ก้นหลุมแล้วก็เอาดินใส่ แล้วก็เอารากลงอย่างดูก่อนอันนี้เป็น รากลงอย่าง รากเขาลึกนะอันนี้ โอเค อาจจะมืดมืดหน่อยนะครับเพราะว่า ตอนนี้มันเย็นละ ตอนนี้ทำงานหลายอย่าง นี่เสร็จแล้วหนึ่งต้น ปลูกไม่ยากครับแต่มันยากตรงการดูแลนั่นแหละเราต้องคอยกรีดมัน ถ้าเราไม่กรีดเดี๋ยวค่อยก็จะสูงริ้วมันจะไม่สวยนะ นี่ ใส่เหมือนเดิม เอารากลงไปอย่างดู อันนี้ตอนนี้ โอเค ก็ต้องรดน้ำนะครับอย่าให้เขาแห้งนะครับ เสร็จเรียบร้อย นะครับ สามต้นแล้ว เหลืออีกต้นหนึ่ง อันนี้อันน้อย แล้ว ดินใส่เหมือนเดิม ขั้นตอนก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรหรอกครับ ยุ่งยากตอนดูแลนี่แหละ อันนี้รากเหล็กเอา เสร็จแล้วอีกหนึ่งต้นครับ ร้อยแล้วครับ โอ้มืดแล้วเดี๋ยวท่านผู้ชมไม่เห็นเนาะ ต้นนี้ต้นสุดท้ายของวันนี้ก่อน ผมจะทดลองปลูกนี่เลย เนี่ย จะทดลองปลูกแบบนี้เลยนี่รากเขางอกแล้วเนี่ยมาจากบ้านแม่ครับเป็นมะพร้าวแกงเรานี่แหละครับ เขาจะปลูกลงอย่างนี้เลย ปลูกดูได้หลายแบบ แล้วก็เอาดินใส่ ก็เอาลองเอารากลง ยังไม่ได้ เอาดินใส่อีก โอเคนี่ครับรากเขา รากเขางอกแล้ว นี่ ดินใส่ข้าง อืม โอเค เรียบร้อย ประมาณนี้นะครับ <laughs> ลองดูลองดูต้นนี้ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับอาจจะมองมืดๆหน่อยเนาะเพราะว่า ตรงนี้มันเย็นละโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม เหลืออีกนี่ ยังไม่นั่นเลย แล้วก็อันนี้ที่ได้มาจากตลาดยังไม่ได้ปลูกเลย เออเลยจะปลูกอันนี้ให้มันเรียบร้อยไปซะเลยก็ดี ปลูกอันนี้เลย เอาอีกอันนึง โอ้รากเขาทำไมลงมาข้างนี้ อันนี้ต้องฝังลงฝังถมเลย รากเขาจะงอกคล้ายๆต้นนี้เนี่ย คล้ายๆนี้เนี่ยนะครับ โอเค